วันนี้จะพามาดูเคสฮัมใหญ่ปลายตกเนื้อน้อยกันนะจ๊ะ เสริมด้วยเทคนิค เอส โอ เอส
แผนจะแต่งงานตอนประมาณสิ้นปีนะครับนะ คนไข้บอกว่าขอทรงจมูกที่ดูหวานๆคมๆ slope ปลายพุ่งให้หนูหน่อยค่ะ คุณหมอจัดให้ หลักการเหมือนกันกับทุกเคสเลยครับ การวางซิลิโคนจะประมาณตาสองชั้น ไม่มีคำว่าซิลิโคนขึ้นคิ้วนะครับ อวตารไม่มีครับ คนไข้ตอนมาครั้งแรกเนี่ยฐานจมูกใหญ่มากนะครับ คุณหมอตอกฐานจมูกสองข้างนี่ครับ ขอดูของจริง เหลืออยู่เท่านี้นะครับนะอ่าสองเดือนสามเดือนผ่านไปจมูกเหลืออยู่เท่านี้คุณหมอกดให้ดูเลยครับขอโทษนะ ยุบลงไปหมดแล้วครับ คนไข้ไม่มีฐานจมูกตรงนี้แล้วนะครับ คุณหมอใช้เทคนิค เอส โอ เอส นะครับในการเลาะปลายจมูกให้กับคนไข้เพื่อให้ได้ปลายจมูกที่เรียวคมโด่งพุ่ง อยากรู้ว่าพุ่งแค่ไหนคนไข้เอียงด้านข้างสักเล็กน้อย พอเราเอียงด้านข้างสักเล็กน้อยจะพบว่าคุณหมอให้ตรง คิ้วที่รับกระเนินหน้าผากนะครับแอนโค้งดีดตรงปลายจมูกนี้จะยังติดบวมอีกสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของจริงเรียวเล็กกว่านี้ใน สองสาม เดือนข้างหน้า คนไข้เอียงซ้ายเอียงขวามองเองได้เลย สวยนะครับคนไข้เชื่อคุณหมอ สวยนะ
อาการบวมเขียวช้ำเป็นเรื่องธรรมดาโปรดศึกษาข้อมูลก่อนทำศัลยกรรมนะครับ